ช่องที่มีมากกว่าความเป็นดนตรี ของคนที่อยากสำเร็จ กดไลค์แชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน สงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เพลงนี้มีด้วยกันห้าท่อน อ่า มาดูท่อนที่หนึ่งก่อนนะครับ ช้าๆนะ อ่า ต่อไปคอร์ดที่ใช้มีคอร์ด G อ่า ใครที่ใช้นิ้ว อ่า หมายเลขอื่นนะครับ ก็เอาตามถนัดนะครับ อ่า อันนี้ดูเป็นแนวทางนะ คอร์ด G นิ้วหมายเลขหนึ่ง ทีต่ำ สอง โซต่ำ หมายเลขห้า เลต่ำ อ่า ต่อไปคอร์ด C อ่า นิ้วหมายเลขหนึ่ง โซต่ำ หมายเลขสาม มีต่ำ หมายเลขห้า โดต่ำ อ่า ต่อไป รวมสองมือ ก็ นะครับก็เตรียมคอร์ด G ไปเลย อ่า พอ เล อ่า เลพอซอนะ กดคอร์ด G ลงไป นะ ซอลลาซอนฟามีขยับไปคอร์ด C โด มี อ่าใหม่นะครับ ดู อ่าเลซอน ซอลลาซอนฟามีคอร์ด C โดมี อ่าก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปท่อนที่สองอ่า เนี่ย ลาลาทีลาซอนฟาอ่าฟา sharp นะครับสีดำตรงนี้ เลฟา อ่า ต่อไปคอร์ดที่ใช้ อ่าคอร์ด เอ เซเว่น นิ้วหมายเลขห้ากด โซต่ำ อ่าหมายเลขสามกดโด sharp ต่ำ หมายเลขห้ากดอ่าโดทีลาอ่าต่ำลงไปอีกนะครับอ่าก็เป็นลา ผมให้ตรงนี้เป็นลาต่ำต่ำแล้วกัน อ่า นะ ตรงนี้นะ อ่า เอ เซเว่น นะมีตัวซอตรงนี้เป็นเซเว่น แล้วก็ต่อไปคอร์ด D อ่าขยับ นิ้วหมายเลขหนึ่งมากดฟา sharp ต่ำ หมายเลขสองกดเลต่ำ หมายเลขห้ายังกดลา ต่ำต่ำคงเดิม เห็นไหม อ่าเวลารวมก็ลาตัวแรกเลยนะครับกด เอ เซเว่น ลงไป นะลาเห็นไหมลาละค้างไว้ ลาลาทีลาโซ ฟากดคอร์ด D ฟา sharp กดคอร์ด D เนี่ย เอาใหม่นะ สาม ช้าทีทีโดอ่าโดสูงนี่นะครับ ทีลาซอนมีเลเล มีลาฟาโซเอาใหม่ทีทีโดทีลาซอนมี เลเลมีลาฟาโซ อ่ะ ต่อไปมือซ้ายคอร์ดที่ใช้ บี เซเว่น นิ้วหมายเลขหนึ่งกดลาอ่าตัวเซเว่น นิ้วหมายเลขสองกด ฟา sharp ต่ำ นิ้วหมายเลขห้ากดทีต่ำต่ำ อ่าทีตัวนี้นะ ต่อไปคอร์ด C ก็นิ้วหมายเลขหนึ่งกดโซต่ำ หมายเลขสามมี ต่ำหมายเลขห้า โดต่ำ โดต่ำมีต่ำโซต่ำมี อ่าต่อไปคอร์ด A minor อ่าขยับนิ้วหมายเลขหนึ่งมากดลาตัวนี้ นิ้วที่เหลือคงเดิมหมายเลขหนึ่งกดลาต่ำหมายเลขสามกด มีต่ำหมายเลขหนึ่งกด โด ต่ำ อ่าต่อไปคอร์ด D อ่านิ้วหมายเลขหนึ่งกด ลาต่ำ หมายเลขสามฟาชาร์ปต่ำ หมายเลขห้ากดเล อ่าต่อไปคอร์ด G นิ้วหมายเลขห้ากดเลต่ำ นิ้วหมายเลขสองโซต่ำ นิ้วหมายเลขหนึ่ง อ่าทีต่ำ อ่าพอรวม อ่าเล็งไว้คอร์ด บี เซเว่น ไว้ อ่า ทีตัวแรกกด บี เซเว่น เลย นะ ที ที โด ที ลา ซอน คอร์ด C มีอ่า เล เล พอมีกด A minor เล มี ลา อ่ามีลาติดกันนะ พอ ฟา sharp กดคอร์ด D ฟา ซอล ลงคอร์ด G อ่าตรงนี้จะติดกันซ้อมตรงนี้ให้บ่อย ปามปามทาดำนะ ที่สี่นะ อ่าก็มีเลซอนซอนซอนฟา ฟา อ่าตรงนี้เป็นเสียงประสาน กดมีกับซอน อ่า แล้วก็ เลกับฟา sharp แล้วก็โดกับมี แล้วก็โดกับเล อ่าก็เป็น อ่าเสียงประสานเวลาซ้อมเนี่ยซ้อมตรงนี้ก่อน ซอนฟามีเลเห็นนะ อ่าพอคล่องโน้ตแล้วก็ประสานเสียง นะซอนฟามีเลอ่าพอคล่องก็ เห็นไหมครับ อ่า อ่าคอร์ดที่ใช้ มีคอร์ด G อ่าก็ เหมือนเดิมคอร์ด G เหมือนเดิม นิ้วหมายเลขหนึ่งนะครับกด ทีต่ำ หมายเลขสองโซ หมายเลข สาม ไอ้โทษหมายเลขห้า เลต่ำ อ่า ต่อไปคอร์ด D อ่ามันจะไม่เหมือนกับ D อันที่แล้วนะเป็น D ตรงนี้เพื่อความสะดวก หมายเลขหนึ่งกดลาต่ำ หมายเลขสามฟาชาร์ปต่ำหมายเลขห้ากดเลต่ำ อ่าต่อไปคอร์ด C อ่าหมายเลขหนึ่งกดโซต่ำ หมายเลขสามมีต่ำ หมายเลขห้า โดต่ำ อ่าเวลารวมก็ พอเล ซอนเนี่ยเลซอนนะครับซอนเนี่ยกดคอร์ด G ลงไป นะ ซอนซอนพอฟาคอร์ด D ฟา แล้วก็ฟาอีกทีนึง อ่าคราวนี้ พอเสียงประสานเนี่ยมีกับซอนเนี่ยกดคอร์ด C อ่า แล้วก็ เล เลกับฟา แล้วก็ โดกับมี แล้วก็โดกับเลในกดคอร์ด D นะ อ่าพอ อ่าลาทีแล้วลาลาสองทีลาลา ซอนซอนซอนนะ แล้วก็เลสูงเลสูง แล้วก็มาเลเลกลางธรรมดาเล แล้วก็เลเลมีลา ฟาชาร์ปแล้วก็โซ อ่ะ คอร์ดที่ใช้ ก็มีคอร์ด G อ่ะบอกไปแล้วนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง ทีต่ำนิ้วสองโซต่ำนิ้วห้าเล อ่าต่อไป ดี เซเว่น ก็ นิ้วหมายเลขห้าเนี่ยกดเลต่ำอยู่แล้วครับอ่ายกนิ้วสองขึ้นกดนิ้วสามฟาชาร์ป กลางนิ้วหนึ่งไว้ครับกดโดกลาง อ่า ดี เซเว่น ต่อไปคอร์ด A minor อ่าย้ายไปทั้งมือเลย นิ้วหมายเลขห้ากด โดต่ำนิ้วหมายเลขสาม อ่ามีต่ำนิ้วหมายเลขหนึ่งลา A minor คอร์ด D นิ้วหมายเลขห้าเลต่ำหมายเลขสามฟาชาร์ปต่ำ หมายเลขหนึ่งลา อ่าแล้วกลับมาคอร์ด G ที่บอกไปเมื่อกี้ รวมสองมือ ลา นะ ลาทีเนี่ยลาทีกดทีนี่กดคอร์ด G ไหม แล้วก็ลาลาซอนซอนเนี่ย เลอ่ะ กดคอร์ด D เซเว่น แล้วก็เลกลางแล้วก็เบิ้ลเลสองทีเลเล พอมีกดคอร์ด A minor ลา ฟา sharp กดคอร์ด D แล้วก็มาจบที่คอร์ด G โซ อ่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มีลาฟาซอนเนี่ยมันจะไปเหมือนอในท่อนที่สามตอนสุดท้ายอ่ะ ใช้อันเดียวกัน มีลาฟาโซ เห็นไหม อ่าเวลารวมก็